ตลาดเขียวแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับผมต้นจาก Channel TonTHemaster นะครับวันนี้เนี่ยเนื่องจากตลาดเป็นสีเขียวอย่างมากเลยดูสบายตาสบายใจนะครับผมจะมาสอนวิธีการคำนวณกำไร แบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับและเราจะสอนเผื่อตอนขาดทุนด้วยเลยนะครับว่าเวลาขาดทุนเนี่ยเราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงนะครับ อุ๊ย อะไรอยู่ในมือเนี่ยนะครับนี่เป็นทองคำแท่งหนัก1บาทแป๊บเดียวนะครับยกมือไหว้ละฟังหน่อยแป๊บเดียวนะครับอุตส่าห์เตรียมมานะครับ นี่เป็นทองคำแท่งหนัก1บาทนะครับ อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับ ผมเทรดได้สักระยะหนึ่งละผมเทรดมานานมากตั้งแต่เว็บเก่าตั้งแต่เว็บ BX นะครับ สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆจนผมได้กำไรก้อนแรกนะครับผมได้กำไรก้อนแรกผมนำกำไรอันนั้นเนี่ยไปซื้อทองแท่งแท่งนี้นะครับ ผมใส่กล่องสีแดงนะครับกลับบ้านเลยวันนั้นกลับบ้านไปหาแม่เลยนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับแม่ก็อยู่อีกจังหวัดหนึ่งแม่นั่งกินข้าวอยู่นั่งดูทีวีอยู่นะครับ ผมก็เดินเข้าไปแม่ก็นั่งโซฟาดูทีวีอยู่นะครับผมบอกแม่ ผมเทรดบิทคอยแม่ไม่รู้จักคำว่า cryptocurrency นะครับผมเทรดบิทคอยได้กำไรมาผมซื้อทองแท่งนี้ให้แม่ครับ แม่นี่แบบแม่นั่งอยู่นะแม่แบบน้ำตาปริมเลยน้ำตาปริมยิ้มเนี่ยยิ้มยิ้มผมก็คานๆเข้าไปเนี่ยคานๆเข่าๆเดินๆเข้าไปเนี่ยเอาไปเปิดให้แม่ตรงข้างหน้าแม่นะแม่ยิ้มแม่หยิบมาแม่ค่อยๆหยิบมามือข้างหนึ่งลูบหัวผมอย่างนี้เลยนะ ลูบหัวลูบหัวยิ้ม ฮะ ฮะ อะไรนี่ พัว ตบหัวผมอย่างแรงนะครับเอาเนี่ย พูดคำเดียวกับผม ออกบ้านไป นะครับ ซึ่งณวันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าแม่ผมโกรธอะไรผมนะครับทำไมไม่รับทองแท่งนี้ของผมนะครับ ถ้าพี่น้องชาวเทรดเดอร์คนไหนอยาก ซื้อของแบบนี้ให้แม่นะครับซื้อตามผมนะครับผมเข้า Shopee พิมพ์คำว่าทองคำแท่งแท่งนี้ราคา40 บาท 40 บาทนะครับซึ่งณวันนี้ผมก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะแล้วผมก็ยังไม่เข้าใจด้วยว่า แม่โกรธอะไรผมนะครับพี่น้องชาวเทรดเดอร์คนไหนพอจะเดาใจแม่ผมได้ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับ <laughs> อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เวลาเทรดเนี่ยเรามีทั้งกำไรและขาดทุนนะครับคนทุนเยอะ เขาก็จะพูดได้แบบเฮ้ยผมเทรดได้วันละพันได้วันละหมื่นว่ะมันก็ดูเท่ไงมันดูแบบ เฮ้ยน้องพี่เทรดได้วันละแสนว่ะ นะครับแต่อย่างผมเนี่ยอะทุนน้อยทุนพันทุนร้อยอย่างเงี้ยนะครับ พี่ครับผมเทรดวันนี้ได้31บาทครับ แม่ครับผมเทรดวันนี้ได้25บาทครับฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีวิธีคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวเราตัดมาดูในคอมเลยนะครับผมบอกเลยการคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีความสำคัญมากกว่าจะใช้แบบใช้พูดเท่ๆใช้พูดอวดคนอื่นนะครับเดี๋ยวเราตัดมาดูในคอมก่อนนะครับ สมมุติว่านะครับเอาเมาส์หาย สมมุติว่านะครับ ผมเนี่ยมีเงินทุน150บาททดไว้ในใจ150บาทเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนถ้าใครอยากเทรดเว็บไทยเนี่ย Bitkub ผมแนบลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับใครอยากเทรดเว็บนอกผมแนบลิงก์ Binance ไว้ให้แล้วนะครับกดเข้าไปสมัครได้เลยนะครับสองลิงก์นี้เนี่ยผมก๊อปมาจากเว็บของเขาโดยตรงนะครับ ไม่มีสแปมไม่มีไวรัสอย่างแน่นอนโอเคกลับมาต่อที่ของเรานะครับ ผมมีเงินทุน150บาทผมไปซื้อเหรียญสักเหรียญหนึ่งณปัจจุบันเหรียญนี้มีราคา181บาทนะครับคุณสามารถดูในแอปได้เลยว่าณตอนนี้เนี่ย ค่ากำไรค่าทุนค่าอะไรมันเนี่ยไปเท่าไหร่แล้วนะครับ เรานำเงินทั้งหมดนะเงินทั้งหมดที่เป็นทุนและกำไรเนี่ย181บาทนะครับของคนอื่นจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ เอาไอ้ค่ารวมทั้งหมดเนี่ยตั้งไว้ อันแรกเสมอลบ เงินทุนของเราเงินทุนของผมคือ150บาท แม่ครับผมได้เงินมา31บาทครับ นะ <laughs> ครับอ่ะหลังจากได้เงินมา31บาท เราพูดกับใครมันก็ไม่เท่ ว่าเฮ้ยเราได้กำไรมา31บาทไม่เท่นะครับ ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ คูณ100หาร ฟังดีๆหารเงินตั้งต้นของเราเงินทุนของเราเงินทุนของผมคือ150บาทเท่ากับ สวัสดีครับพี่ตอนนี้ portfolio ของผมเนี่ยเฮ้ยทุยนะครับตอนนี้พอร์ต trader ของผมเนี่ย โตขึ้น 20.67% เลยนะครับโอ้โห 7K เอาใหม่ เอาใหม่ ตอนนี้ตั้งสติเรามีทุนที่ 1,000 บาททดไว้ในใจเหมือนเดิม นะตอนนี้เนี่ยปล่อยให้เงินทำงานไปตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตัดตุ๊ดตัด ตอนนี้ค่ารวมทั้งหมด10753แล้วกัน 1,753 บาท เหมือนเดิมครับลบ 1,000 บาท ที่เป็นเงินตั้งต้นของเรานะ เฮ้ยผมมีกำไรวันละ753บาทเฮ้ยโอเคดูเริ่มดูหรูเริ่มดูหรูนะครับ อ่ะอย่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ได้กำไรก้อนนั้นมาคูณ100นะครับคูณ100เพื่อแปลงค่าเป็นเปอร์เซ็นต์หารเงินตั้งต้นของเราหาร 1,000 ณตอนนี้พอร์ตของผมโตขึ้น 75.3% คิดถูกแล้วคิดถูกแล้วนะครับกำลัง error อยู่อ่ะขออีกหนึ่งตัวอย่างขออีกหนึ่งตัวอย่างเดี๋ยวเราจะไปทำด้านติดลบกันบ้างนะครับ เงินตั้งต้นเงินทุนของผม 5,000 บาท คิดไว้ในใจก่อนนะครับคิดไว้ในใจก่อนสมมุติว่าขึ้นน้อยนะครับได้กำไรรวมทั้งหมดเป็น 6,000 บาท 6,000 ตั้งนะครับ กำไรสุทธิตั้งลบ เงินทุนของเรา ได้เท่าไหร่คูณ100หาร เงินตั้งต้น ปึ๊บ 20% มูลค่าพอร์ตของผมโตขึ้น 20% ก็ดูดีนะ ก็ดีนะเฮ้ยนะครับ ทีนี้ขาดทุนบ้างทีนี้ขาดทุนบ้างเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเอาเงินสุทธิ เงิน รำคาญโต๊ะนะครับเอาเงินสุทธิของเราเนี่ยตั้งต้นไว้นะครับ สมมุติว่าคิดในใจเงินทุนเรามี 1,000 บาทณตอนเนี้ยพอร์ตติดลบ เหลือ700บาท ใช้700ตั้งต้นเลยครับ700ตั้งลบกับ 1,000 บาท แน่นอนเลขออกมาติดลบ ไม่ต้องกังวลนะครับเราติดลบ300บาทโอเคติดลบ300บาท อย่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คูณ100นะครับคูณ100เสมอ หาร เงินตั้งต้นของเราเหมือนเดิม หาร 1,000 ณตอนนี้พอร์ตของผมติดลบ 30% เห็นไหมครับ เอาใหม่ หลักการคิดเดียวกันหลักการคิดเดียวกันฟังดีๆครั้งสุดท้ายละพอละเดี๋ยวยาวนะครับ เงินทั้งหมดที่เป็นทุนและกำไรดูได้ในเว็บเขาแจ้งไว้ตลอดนะครับสมมุติว่า โอ้โหกระตุกใหญ่ละกระตุกใหญ่ละเดี๋ยว โอเคเราจะฝ่าฟันไปด้วยกันครับเราจะฝ่าฟันไปด้วยกันเอาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตัวอย่างติดลบอันสุดท้ายเลยคอมของผมเริ่มร้อนละนะครับเริ่ม error ละ ผมมีเงินตั้งต้น800บาทผมเอาเงินใส่พอร์ตไปเลย800บาทนะครับซื้อเหรียญเหรียญหนึ่งณปัจจุบันเหรียญราคาตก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 จนเงิน สุทธิของผมเนี่ยเหลือแค่200นะครับเราสามารถดูได้ในเว็บนะครับเงินสุทธิของผมเหลือที่200บาทอ่ะ เหมือนเดิมนะครับเงินสุทธิตั้ง ลบ เงินต้นที่เราลงไป200ลบ800เหลือติดลบ600บาทคูณ100เสมอเพื่อที่จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้ว หาร เงินตั้งต้นของเราหาร800นะครับของผมปึ๊บณตอนนี้พอร์ตของผมติดลบ 75% ณตอนนี้พอร์ตของผมติดลบ 75% นะครับ การที่เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยข้อดีของมันคือ เราจะได้ฝึกตัวเองเหมือนเราเก็บเลเวล หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยคนนู้นได้กำไรเยอะคนนี้ได้กำไรน้อย ได้เป็นบาทเท่านู้น10บาท20บาทแต่พอเรามาคำนวณกันแล้วเนี่ย เฮ้ยพอร์ตของเราโตขึ้น 10% เลยนะเว้ยพอร์ตของเราโตขึ้น 20% เลยนะเว้ย แต่ด้วยความที่เงินทุนเราน้อยเงินทุนเรา100เงินทุนเราพัน เราได้กำไร10บาทเราได้กำไร100บาท แต่พอแปลงมาเป็นเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเนี่ยโอ้โหภูมิใจนะพอร์ตโตขึ้น 20% เราบริหารทำให้พอร์ตมันโตขึ้นได้ พอเราทำแบบนี้สะสมความสามารถสะสมความเก่งไปเรื่อยๆเนี่ย เมื่อเรามีเงินทุนก้อนที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เราจะสามารถ เล่นในตลาด cryptocurrency หรือตลาดหุ้นเนี่ย ได้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายเราจะสามารถประมวลผลเป็นเปอร์เซ็นต์ประมวลผลกำไรขาดทุนเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ง่ายๆ โอเค ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมนับใครสนใจใครอยากสมัครผมแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนี้ละเว็บไทย Bitkub เว็บนอก Binance นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีก็กดไลค์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษยชาติก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ